สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาธรรมาโอเคลูกค้าคะ ลูกค้าจำข้อมือได้ไหม ลูกค้าคะจำข้อมือได้ไหมแยกชิ้นส่วนแล้วนะลูกค้าพี่ปลาแยกชิ้นส่วนแล้วนะ ลูกค้า อันนี้จี้113กะรัตนะมีชิ้นเดียวนะลูกค้า113กะรัตจี้นะคะ113กะรัต 14,500 นะคะ 14,500 นะคะเฉพาะจี้นะคะ 14,500 คออยู่ที่ 1,850 นะคะอันนี้ ลูกค้าไปสามารถที่เอาไปใส่ไม่ขาดนะคะวันนี้หนาค่ะหนา นะคะ 14,500 นะคะ เอาไปใส่กับสร้อยทองก็ได้ลูกค้า ไปใส่กับสร้อยทองก็ได้ นะคะ อันนี้ 14,500 นะคะ113กะรัตนะคะ113กะรัตนะคะ ถ้าใครยังไม่มีสะสมก็ซื้อเก็บไว้ได้ค่ะ113กะรัตนะคะ ใครยังไม่มีนะคะใครคือผู้มีบารมีนะคะ113กะรัตนะคะขนาดของพม่า80กว่ากะรัตนะคะยังมี คือเคยสูญหายไง มีประวัติไงทับทิม80กะรัตหรือถ้าจำไม่ผิดนะ80กะรัตเนาะยังหายเลยนะอันนี้113กะรัตนะลูกค้า ใครคือผู้มีบุญนะคะมารับไปนะคะ ในราคา 14,500 นะคะ113กะรัตนะคะ113กะรัตนะคะ นี่นะหนา หนานะลูกค้าหนา นะคะ113กะรัตนะคะ ขายพลอยนะลูกค้าขายพลอย สามารถแยกพลอยได้เลย นะคะงานขายพลอย ต่อไป จี้ลูกค้าพี่ปาแยกแล้วนะ ใครอยากได้งานนะพี่ปาแยก อันนี้พี่ปาขาย 1,000 นะเฉพาะจี้นะ เฉพาะจี้นะคะ 1,000 บาท 1,000 บาทนะลูกค้าเฉพาะจี้นะคะ คอ 1,850 รุ่นนี้ 1,850 นะ คอ 1,000 บาทนะลูกค้า ไม่ใช่คอ จี้รุ่นนี้ 1,000 นะลูกค้า เพราะพี่ปาขาย 18,500 ใช่ไหม ทีนี้ แพงเกินลูกค้าก็ไม่ชอบก็เลยต้องแยกชิ้นส่วนนะ ใครที่พี่ปาบอกว่า คือพี่ปา เป็นคนทำงานเร็วนะคะ ใครช้าก็ โดนยำละ นะคะ โดนยำชิ้นนี้ สร้อยคอชุบทองร้อยหนา5ไมล์เนาะ สร้อยคอชุบทองร้อยหนา5ไมล์ อยู่ที่ รุ่นนี้ใช่ 1,850เนาะใช่ไหม แล้วก็20อันนี้18นิ้วใช่ไหม อ่ะ แล้วก็จี้ชิ้นนี้ก็ 1,000นะลูกค้า เป็นงานเงินแท้นะลูกค้าเขาชุบแล้วแต่ว่าชุบไม่หนามากแต่ว่าทับทิมสวย นะคะอ่ะ ใส่แบบนี้ก็สวยนะลูกค้าเนี่ยใส่แบบนี้โอเค กิ๊บเกรย์เอาแหวนนะนี่ลูกค้าดู สวยไหม สวยนะเกร กิ๊บเกรยูเรกรา เส้นล่างนี้ คอ 1,500 เอ้ย 2,500นะ เส้นล่างอ่ะคอนะ 2,500 บาท 2,500 บาทนะลูกค้า เส้นล่างอ่ะ 2,500นะ พี่ปาต้องดูก่อนว่าเส้นไหนยาวสั้น โอเคอันนี้อีกจี้หนึ่ง 1,000 บาทนะลูกค้า งานเก่าเก็บ ลูกค้าดูนะ ลูกค้าดูนะ อันนี้งานเงินชุบทองร้อยหนา5ใหม่นะ แต่ใส่2เส้นนะสวยเนาะอ่ะให้ดูอย่างนี้ อ่ะเส้นยาวนี้ 2,000นะ 1,850 2,500นะ อ่ะลูกค้าดูนะ เนี่ยเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะ กิ๊บกรีอยู่ก็ได้นี่ จี้ 1,000 บาทนะลูกค้า สวยชิ้นไหนก็บอกเนาะ แล้วก็มี4ชิ้นนะจำได้นะ ชิ้นนี้ชิ้นนี้อ่ะหนึ่งชิ้นที่4นะคะ 1,000 บาท นี่นะ ลูกค้าดูชิ้นนี้ก็สวยนะลูกค้า 1,000 บาทนะลูกค้าเฉพาะจี้นะ เฉพาะจี้นะคะ 1,000 บาท เฉพาะจี้นะคะ 1,000 บาท นะคะ เฉพาะจี้นะคะ 1,000 บาท ลูกค้าอันนี้ 1,250 ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วนะ สวย ขอเส้นนี้ 2,000 นะลูกค้าลูกค้าไปซื้ออย่างเก่งถ้าเป็นทองแท้ 40,000 ค่ะ บาทละ 40,000 อันนี้เส้นละบาทนะ น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ปามาชั่งให้เนาะนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชั่งว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะเส้นนี้ กี่กรัม วัดกันเลยนะคะ โอ้ยตาช่าง มั่ว ตาช่างมั่วละเดี๋ยวนะ โอเคกระรัดนะ ทำไมขึ้น42อ่ะ แต่ว่าตาช่างพี่ปามีปัญหา กรัม อ๋อพี่ปาต้องสั่งเป็นกรัมดิโอเค ลูกค้า 8.5 กรัมนะคะ 8.5 กรัมนะ 8.5 กรัม2 สลึง 2 สลึงนะ ถ้าไปซื้อก็ประมาณ 20,000 เนาะ ที่นี้ 2,000 ใช่ไหม นี่ 2,000 นะคะลูกค้า สวยนะใส่สวย ใส่เสร็จล้างทำความสะอาดนะ แล้วไหมทองพี่ปาก็ยำเรียบร้อย คือพี่ปาค้างงานลูกค้าอยู่นะลูกค้าบอกว่า ไอ้ทำสร้อยข้อมืออันนี้ทำสร้อยข้อมือละ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยตัวเอสพี่ปลา หาย อ๋ออยู่นี่ จะมีตัวเอสนะอ่ะตัวเอส ลูกค้าบอกชุบทองด้วยพี่ปาก็จะเลือกอ่ะเม็ดที่แบบนี้ นะ นี่ชุบทองร้อยหนา5 ไมล์ นี่ถ้าชุบทองร้อยหนา5 ไมล์ เนี่ยอันนี้จะต้องชุบทองร้อยหนา5 ไมล์นะคะ คือถ้าพี่ปาแยกเป็นเม็ดเนี่ยเม็ดหนึ่งหลายบาทนะลูกค้า อันนี้ถ้าชุบทองร้อยหนา5 ไมล์ตกอยู่น่าจะประมาณสัก ชุบทองร้อยหนา5 ไมล์นะประมาณสัก 3,500 นะคะสร้อยข้อมือนะ แล้วก็แหวนนี่พี่ปาค้างงานลูกค้าอยู่นี่พี่ปาจะไปลงแหวนให้ลูกค้า นะคะ ชุบทองร้อยหนา5ใหม่ นะคะ แล้วก็ อันนี้พี่ปากำลังคิดว่า จะทำแหวนหรือจี้ดีไงถ้าจี้ก็จะอยู่อย่างลักษณะอย่างนี้นะ จี้อ่ะจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ หรืออยู่ลักษณะอย่างนี้เอาไปชุบทองร้อยหนา5ใหม่แล้วก็อันนี้ก็จี้ แล้วก็ทำเป็นจี้เอาไปชุบทองร้อยหนา5ใหม่ คือไม่ได้กำไรนะเพราะว่ามาแพงนะคะคือที่พี่ปาซื้อมาเพราะว่าพี่ปาค้างงานลูกค้าอยู่ ก็เลย ต้องซื้อมา จริงๆ พี่ปาค้างงานลูกค้าอยู่ ทีนี้มีกรามช้างลูกค้ากรามช้างพี่ปาเอาไปชุบทองร้อยหนา5ใหม่จี้กรามช้างนะ ถ้าไม่ชุบจะถูกนะคะอันนี้จี้กรามช้างนะลูกค้าพี่ปาเผา ลองเผาดูนะคะถ้าเป็นเรซินอะไรเงี้ยไฟจะติด เหมือนวันนี้พี่ปาลูกค้าบอกว่าเคี่ยวหมูตัน แต่พี่ปาต้องเอามาเช็คไง เช็คนู่นนี่นั่น เช็คเสร็จ ลองเผาดูไฟติดเรซินอ่ะไฟจะติดก็นั้นไม่ขายนะเพราะว่า คืนเข้าไปนะคะอันนี้เป็นกรามช้างกรามเทนะ อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้ว อันนี้ 2,500 นะลูกค้าเดี๋ยวพี่ปา ลงกับ พอดีไม่มีโชคทองอ่ะลูกค้าอยากได้โชคทองจริง พอไม่มีโชคทองแล้วพี่ปารีวิวงานไม่ได้เลย เพราะว่าต้องใช้ ทองอ่ะ ถ้าไปใช้เงินเขาจะไม่เข้ากันไง เท่นะลูกค้าเท่เป็นช้างเลย ช้างโอ้เท่มาก 2,500 ลูกค้า 2,500 ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้วเนาะ 2,500 นะ ถ้าไม่ชุบก็ถูกค่ะ1,000 กว่าบาท อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละนะคะ ช้าง นะคะ แล้วก็อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ อันนี้ 3,500 นะลูกค้าเพราะว่าทับทิมไม่สวย มีแอ่งนิดนึงนะคะ แต่ว่า พอใส่แล้วก็สวยนะลูกค้า ใส่ให้ดูอีกไม่ขาด เพราะว่าทน อันนี้เป็น น้ำหนักเท่าไหร่เนาะ น้ำหนักกี่กรัมไปชั่งกระดัดดีติ๊งต้องมากเลยพี่ป่าต้องชั่งกรัม 6.6 ลูกค้า 6.6 รุ่นนี้1,850นะ 6.6 แต่งานเงินนะ เข้าใจคำว่างานเงินนะงานเงินจะทน แล้วก็ไปชุบทองร้อยหนา5 ไม้รุ่นนี้ชุบทองร้อยสวยนะ เอาไปใส่ในงานต่างๆนะค่ะดูไม่ออกลูกค้าจริง ดูไม่ออกนะว่าแท้ปลอม ลูกค้าดูไม่ออกหรอกค่ะแท้ปลอม นอกจากมันเขียว นอกจากเขียวอ่ะ นี่นะ 3,500นะคะ 3,500ชุบทองร้อยหนา5 ไม้ พี่ปาโรงงานนะคะอันนี้ชุบขาวนะลูกค้า อันนี้ชุบขาวนะ ชุบขาว 2,500นะคะลูกค้า ชุบขาว 2,500ไม่ขายนะ 2,500ไม่ขายชุบขาวอันนี้ชุบขาวนะชุบขาวจะถูกกว่าชุบทองให้1,950นะ ชุบขาวราคาถูกกว่าชุบทองไซส์55นะ อันนี้ชุบขาวนะลูกค้าพี่ปาให้1,950ถ้าชุบทองพี่ปาให้2,500นะชุบทองจะแพงกว่านี่ชุบขาวนะคะ1,950เป็นทับทิมสตาร์นะคะกิมบอดเซียง ตรงนี้เขาจะเป็นเนื้อพลอยนะลูกค้า แล้วพลอยเราถ้าหายเนี่ยเราจะจำของเราได้เพราะว่า ไม่เหมือนใครนะลูกค้าดูไม่เหมือนใครนะเป็นกิมบ่อเซียง นี่ไม่ใช่กิมนะ กิมบ่อเซียงอ๋อมี3สีถูกต้องนะคะสตาร์ชัดอันนี้1,950นะ ลูกค้าอันนี้ นะอันนี้ไพลินนะอันนี้1,450นะลูกค้าชุบขาว ไซส์56นะ56ชุบขาวนะ1,450ถ้าเป็นชุบทองก็ตก1,800 1,900วงนี้นะ อันนี้ให้1,450นะ ชุบขาวอันนี้โอปอค่ะลูกค้าโอปอให้1,450นะชุบขาวไซส์53นะลูกค้าไซส์53โอปอนะ โอปอไซส์53อยู่ที่1,450นะคะ1,450พี่ปาใส่ดูนี่ สวยนะนี่เพราะ1,450นะพี่ปามารุด ถ้าไพลินใช้ได้นะคะ อันนี้ เป็นทับทิมน้ำอย่างนี้เลยนะ น้ำอย่างนี้เลยนะแต่ว่า ให้1,450เหมือนกัน นะให้1,450ไซส์55นะค่ะให้1,450นะคะ สีชมพูมะเหมี่ยว1,450 นะคะ แล้วก็ โอเค อันนี้ 2,500 นะลูกค้าชุบทองร้อยหนา5ใหม่ นะคะอันนี้ 2,500 โอเคเดี๋ยวไปต่างหูต่อนะพี่ปาทำต่างหูเดี๋ยวไปต่างหูต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งงานไปทำอีก ลูกค้าสั่งอะไรมานี่พี่ปา กล้าทำให้เพราะลูกค้าบางคนสั่งได้เลยสั่งคือเขารับลูกค้ารับนะ คนคือไม่ค่อยมั่นใจแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าถ้าชิ้นถูกๆอ่ะไม่เป็นไรถ้าชิ้นแพงนี่ขอนิดหนึ่ง ต่างหูต่อเนาะ คืองานอื่นพี่ปาก็รีวิวแล้วนะลูกค้าดูย้อนหลังได้เนาะ ไม่จำเป็นว่าอ่ะพี่ปาทำมุก พี่ปาทำมุกรุ่นนี้450นะชุบขาวหนา5ไมล์ละ นี่นะคะเกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวอย่างนี้นะคะอันนี้450นะรุ่นนี้นะคะ450ถ้ารุ่นนี้950ก็980นะคะ ชุบทองร้อยหนา5ใหม่นะคะ980อ่ะ แบบตามนี้เลย980สวยลูกค้าคุ้มด้วย980อันนี้450นะ นี่980 450 980อ่ะลูกค้าดูรุ่นนี้850เอ๊ะพี่ปาขายเท่าไหร่นะ750ใช่ไหมอ่ะ750รุ่นนี้750ชุบขาว ชุบทองอย่าแพงนะลูกค้า980นะชุบทองเนี่ย อันนี้450ชุบขาวนะคะ750ชุบทองเนี่ย ของวันนี้ไม่ได้ส่งนะส่งพรุ่งนี้นะ นี่ ถูกสวย มุกสวยด้วยนะ750ถูกลูกค้า แล้วก็อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไม้850นะรุ่นนี้มีจี้ด้วยนะจี้ก็850อ่ะ อันนี้นี่สวยนะทับทิม850บาท อันนี้850บาทรูบี้วิซอยไซอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไม้แล้วนะ นี่450นะอเมทิส รุ่นนี้850เลยอันนี้ พันเท่าไหร่นะ1,850นะ บุษราคัม บุษราคัมนะคะ1,850นะคะอันนี้850นะคะ ทับทิมแท้นี่นะ850อย่างนี้650เนี่ย650ลูกค้า แต่รุ่นอื่นเนี่ย850นะคะ ก็ ถามว่า ก็ขายได้เรื่อยๆนะลูกค้ามีลูกค้าถามว่าทำไม สวยจังค่ะใช้แอปค่ะลูกค้าตัวจริงไม่สวย อันนี้1,450นะลูกค้า1,450นี่ก็1,450นะเห็นนะนี่2,500นะ ชุบทองร้อยหนา5ใหม่อันนี้ชุบขาวหนา5ใหม่อันนี้ไม่ชุบเพิ่มนะ อันนี้1,850รีวิวแล้วรีวิวอีก แต่ก็มีความสุขนะรีวิวแบบมีความสุขนะ1,850 450เนี่ย อันนี้โอปอนะลูกค้า โอปอ เมื่อตะกี้แหวนใช่ไหมแต่นี่ชุบทองร้อยหนา5ใหม่1,850 1,650 1,850อันนี้850รุ่นนี้รุ่นเดียว650 650อ่ะ1,850นะนี่1,850อันนี้450นะ450อันนี้850 2,500ลูกค้าสวยกรุบ อันนี้750นะใช่ไหม ลดอยู่เนาะ750แต่ถ้ารุ่นนี้1,250นะลูกค้า1,250นี่1,250 1,250ไหมทองเนาะ อันนี้2,500นะอันนี้ก็2,500นะ อันนี้980นะลูกค้า980อันเนี้ยลูกค้าถ้า ลูกค้าเนี่ยถ้าอ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมกดถ้าไม่ดังแกลกอ่ะ นี่ดังแกลกนะ ถ้าไม่ดังแกลกให้ง้างออกนิดนึงนะ ลูกค้ามาต่อนี่2,500นะยังไม่เจอเจ้าของ ชุบขาวหนาใหม่อันนี้750 980เพลงที่ต่างหูเพลงที่ชุบผ้า อันนี้980นะคะ นี่450นะคะ เมื่อกี้เรารีวิวแล้วนะตรงนี้โอเค จัดไป แล้วก็ ตรงนี้ต่อนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะลูกค้าแหวน 2,500ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เป็นกรามช้างนะ กรามช้างเนี่ย 2,500นะกรามช้าง ของมงคลนะ อ่ะลูกค้า อันนี้กรามช้างนะลูกค้ากรามช้าง ไม่มีต่างหู นะ ลูกค้าอย่างรุ่นนี้ รุ่นนี้พัน ไซส์54นะ54 1,250สวยมากลูกค้า54 1,250สวยมาก54 1,250 55 1,250ลูกค้าสวยสวย สวยจริง ไม่ได้สวยหยอกอ่ะ อันนี้58นะ58ไหนริ้วกลาง นี่หน้า8 1,250มีเขาถามมาจะรับไหมไง อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นถ้าเป็นพลอยแท้พลอยปลอมนะลูกค้า850 850ชุบทองร้อยหนา5ไม้พี่ปาเห็นสวยไง ก็สวยนะ อ่ะเนี่ย ก็สวยนะ850ชุบทองร้อยหนา5ไม้ รุ่นนี้1,250นะคะ58สวยสวยมาก อันนี้850 51นะ ลงยาปลาค่ะปลา อ่ะ1,450นะลงยา เป็นอาเกตนะลูกค้า ไม่ใช่ มรกต1,450นะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุบทองร้อยหนา5ไม้ทับทิม2,500นะ แพงที่ชุบนะอ่ะ2,500นะคะ แบบหัวควายพัดยศ แบบหัวควายพัดยศนะลูกค้านี่สวยมาก1,250 free size นะ จะใส่นิ้วไหนก็ได้ขยับไซส์เอง1,250ชุบทองร้อยหนา5ไม้ละนะคะ อันนี้850นะ ชุบทองร้อยหนา5ไม้พวกนี้ไซส์58เนาะ วัดก่อน58สวย850นะชุบทองร้อยหนา5ไม้58อันนี้1,850นะคะชุบ ไม่ชุบเพิ่มอันนี้56 56เหรอ55ไม่ใช่เหรอ อ่ะ56ละสงสัยขยายแน่เลยอากาศร้อน อันนี้ขยายไหนนะลูกค้าพี่ปาขายอยู่850ไซส์58ลดให้เหลือ650ชุบขาวนะ650ชุบขาว850นะเธอคอยชุบขาวให้ละ ไซส์56นะ850พอ นี่ชุบขาวแล้วปกติขาย950นี่ไม่ชุบอย่างเงี้ย850อันนี้ลดให้นะ โอเค รีวิวจนขี้เกียจรีวิวอะลูกค้า นะ รีวิวแบบต้องใช้เงินไง ก็เลยต้องขยันรีวิวนะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะมารีวิวให้นะของยังขายไม่หมดนะลูกค้าช่วยอุดหนุนหน่อยนะ ช่วงนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ใครจะสะสมทองใครจะสะสมสัมมาชีพอะไรเงี้ย พี่ปาก็สะสมทับทิมไพลินไปเรื่อยๆนะ แบบเรา ประมาณว่า คือ ของแบบ ขายได้อะนะ ขายได้แบบเดบได้ ไม่มีวันตายอะคือขายได้ตลอดอะ ขายได้ตลอดอะ พี่ปาชอบจี้ชิ้นนี้มากเลยอ่ะ 14,500 ใครช่วยซื้อหน่อยนะผู้มีบุญญาธิการช่วยซื้อหน่อยนะ ใครมีบุญญาธิการช่วยซื้อหน่อยนะ 14,500 จะได้เอาไปใช้หนี้เขายังค้างเงินเขาอยู่ นะ ผู้มีบุญญาธิการ นะคะ แล้วก็ รุ่นนี้ใส่กับต่างหูอันนี้ก็สวยเนาะ เดี๋ยวนะ พี่ปาหาต่างหูก่อนนี่ ต่างหู 2,500 ก็สวยนะ นี่เห็นนะ สวยไหม 2,500 แบบใส่ เก๋เก๋มากเลยเก๋ 2,500 เก๋มาก
หนังสือได้มากี่เล่มครับ
หรือเราจะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ หรือเราอยากจะได้แบบ เราได้สีไม่เหมือนกัน ต้องหาสีที่เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ปาดู
มางั้นไอ้นี่ก็
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้850นี่ สวยไหม850สวยเนาะ850ไหมทองไหมทองอันนี้ลงยาแล้วนะ นี่ไหมทอง 1,250 ลงยาแล้วสวยมากเป็นตาแมวนะลูกค้า 1,250 ตาแมว นี่ 1,250 ตาแมวเหมือนกันนะ โอเค ขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง